มั่นใจบ่ แม่นบ่ มั่นใจบ่ อยากอายเพิ่นเด้อออกข่าวเด้อ
กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาถึงแล้วจ้ามาถึงแล้ว เมื่อกี้เน็ตหลุดนะคะแม่แม่ เลยเด็ดถ่ายคลิปเอาเด้อบัดนี้เด้อตอนนี้น้องๆช้างก็เริ่มทยอยมากันเยอะแล้วนะคะ
ไล่รถไล่ เขาเขาไปไล่ย่าบ่ไล่คนนั้นน้อยๆแม่น
แม่นอ๋อก็ให้ไล่คนละน้อยๆเออ เออ น้องพลอยทอง
กินคนอื่นไม่ต้องสิได้ซักกัน
พี่โคกอืม
พายโจ้
ฮะเป็นหยังแม่งติ
คือหยัง
แม่งอยู่ในอันบักนัดหรือเปล่าเขาดัง ตอนนี้สาวอุ้มก็กำลังแต่งตัวนะคะ โอ้มาในสุดสีฟ้ามื้อนี้วันหยัง มื้อนี้วันศุกร์ติ มื้อนี้วันศุกร์ส่วนพี่อรไทยมาถึงถอดชุดเลยนะคะ <laughs> ใส่ชุดมาแต่บ้านผุนมาหอดจังไดจังถอดออกเลย <laughs> อุ้ยสองสาวสวย ประกบกัน ทั้งพี่อรไทยแล้วก็สาวอุ้มนะคะ เหลี่ยมมาบมาบ อุ้ยกินอีหยังนะแม่ค่ะยาไม่แห้ง ไม่อีหยังไม่ไส้บ่ ไม่ไส้แห้ง เออผู้บ่าวผู้บ่าวพี่โคกพี่โคก
หดยาว
สายยางพุ่น ทั้งพุ่นกินน้ำทั้งพี่ได้อาบเนาะ <laughs> มันผุงมาพี่เนาะ <laughs> โอ้พี่พลอยทองกำลังจะแต่งตัวเปิด อืม
แล้วก็ฮักต้องจับกบ
มิ่งมิ่งในอาบน้ำมั้มิ่ง <laughs> สายยางมันผุงมา
ปัดโตมาเลย เดี๋ยวเบาบอกนัดนะ
<laughs> เปียกไอ้ปีเปียก <laughs> ปีสิเล่นน้ำปีว่า น้ำพุ่งมานี่ปีอยากเล่นน้ำ
น้ำ
<laughs> เล่นน้ำพุเล่นน้ำพุ
ทีมงานแต่งชุดให้ความนี้ อ๋อ
เอาสั่งดาราเขาก็จังสั่นละ
ราชการผู้หนึ่งที่สร้างผู้หนึ่ง
สั่งดาราเขาก็จังสั่นตัวเนอเขาก็มี
เจ้าน้อยกับ นั่นเจ้าน้อยกับมาหน่อยเพื่อน
เขาก็มีคนนั่นแต่งชุดให้ผู้หนึงเขาก็นั่งอยู่ข้างบนพุ่นละเนาะ
เจ้าน้อยพ่อกับย่างคางลูกไส้เพื่อนกับขี้ข้อนกว่า
เออจังน้อยลูกไส้ก็ขึ้นทั้งเทิง
มาใหญ่เขากำลังซ่อมมันอยู่
อืม
กินแบบ
แซ่บบ่ปี แซ่บบ่
แซ่บแซ่บของผู้เบา แซ่บเบิดของผู้เบา
ข่อยพ่อผู้ใดนี่พืดสี่แพ็คปึ๊บปึ๊บอื้ออื้ออื้อ สายตาอ่านกินละเด้อบัดนี้แม่แม่นี่
ไม่ใช่พี่เดียวเพราะครับ นุ่งดีบ่กระโหลกนุ่งดีบ่ใจหลุดได้ล่าทายของเด้อนุ่ง
<laughs> มั่นใจบ่ แม่นบ่ มั่นใจบ่ อยากอายเพิ่นเด้อออกข่าวเด้อ เฮ้ย
ออกข้าวก็ต้องรอๆเท่ๆไหน
เด้อมาเทกลางกลาง
โอ้ มงกุฎแม่ เอามาให้พี่ปีร่องใส่
รับตำแหน่งมาแล้ว
มงลงแล้วแม่นบ่นี่โอ้มงลงแล้วมงลงแล้ว
เจ้าก็บ่มงกุฎให้พ่อใหญ่อุด
ใส่ ใส่ลงละไปมง โอ้มงลงแล้วพี่อรไทยเด้บ่มีมงติ
ว่ามาปะ
สองสาวนี่ต้องประชันเลยนี่สองสาวนี่
สวัสดีนะคะสวัสดี ท่านเด้อที่เข้ามา
ต้องประชันสุดชุดสวยแล้วนี่หึ ชุดเพิ่นนี่เนาะแต่ละชุดนี่กับพี่อรไทยนี่
เดี๋ยวเราไทยหลุดมาสุดทางเลยบอกว่าเวลากลับใส่รถซาเล้งน้ำข่อยเด้อ
สุดยอด <laughs> ข่อยก็ยังว่ามาหอนนี่ชุดก็หลุด
หลุดมาสุดหลุดสุดทางเนาะ
<laughs> บ่
แต่ใส่ยางก็สิเป็นจังซี่ล่ะยางแล้วก็หลุด
ย่างเร็วเนาะย่านบ่ทันหมู่
รอเวลาลงสามโมง
น่ะ น่ะ น่ะ
เอารถไปจอดให้
อยากเต้นอย่างเดียว
ไว้ให้แล้ว จอดถึงไว้ก็ก็ลงใส่
รอติดตามดูข้างในนะคะว่าพิธีกรจะเป็นท่านใดนะคะ อ้าวแก๊งซุ้มเขียวมาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้ว อุ้ยกาแฟกาแฟเจ้าไปหับผู้บ่าว เจ้าไปหับผู้บ่าวมาหาหลวนพี่ปีติกาแฟ โอ้ ไปเบิ้งไปเบิ้งบ่ได้พ่อกันดนแล้วกับพี่ป้าจึงได้จังสูงแห้งเถพี่บัว อือ ไปแล้วค่ะไปแล้ว คุณ โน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  โนโนคิดฮอดพี่ตีโนโน
หัวน้ำ ดูดิกะของ อันพี่โอเพิ่นเลยดิ
อุ้ยมาแล้วมาแล้วผู้บ่าว พี่ปีผู้บ่าวข้างๆนั่นพี่ปีบ่ได้พ่อกันโดนป้าเขาสูงแห้ง
โอ้ยบ่ถึงละ
คือสิบ่ถึงดอกคือเป็นสีเงียบๆแหมบ่ค่อยยิ้มแหม ท่านยิ้มนั่นคือสิถึงอยู่เออคันยิ้มไปเปื่อยนั่นถึงแท้แน่นอนมื้อนี้ทรงผมยังยังรอๆอยู่เพิ่นอ่ะ
แต่ว่ากับตาตาเปียกเลย
<laughs> ลูกพี่เพิ่น
ตาเปียก
มันฮ้อนเนาะกระเปียกกันตัวตาเนาะโอ้ย เว้าคือนี่เนาะลูกพี่เพิ่นก็ได้ ตอนนี้สภาพยังดีอยู่บ้านใจว่าสันแดดบ่ทันออกแห้ง <laughs> คิดฮอดกันบ่คิดฮอดกันบ่อืม ถอยตัวพี่ข้างหลังเป่าให้ก็มี <laughs> โอ้ก็ให้ถอดเสื้อปานนั้นใส่เสื้อมาห่มมาอย่างดี น้องๆมาแล้วนะคะ มารอกันแล้วตอนนี้นะคะทยอยมาอยู่ข้างหน้ารอข้างหลังรอแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าน้องช้างจะมากี่เชือกนะคะ ป้า ฮักอิ่งติ่งดีแท้ มันก็มาน้ำลูกแล้วเนาะลูกเรามา ตอนนี้รอนะคะรอ โอ้พายโจ้
ค่ะแล้วก็น้องช้างตัวเล็กนะคะน้องช้าง เอ ฟ ซี นะคะฝั่งทางด้านโน้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวพิธีกรขออนุญาตนะคะมองหน้าช้างก่อนนะคะ
มองหน้าช้างก่อน
เชือกแรกนะคะที่ติดกับพายโจ้นะคะพายมิ่งมงคลค่ะ ค่ะแล้วก็ลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นพังปีใหม่ค่ะ
ข้าตะหยอกกันอยู่กับพ่อยโต
ลำดับถัดไปนะคะจะเป็นพลายพลอยทองค่ะ
โอ้ยโทษ
แล้วก็พังอุ้มบุญค่ะ แล้วก็พังอรไทยค่ะสวยๆนะคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะฝั่งทางด้านนี้นะคะที่ติดกับพลายทองคำนะคะก็จะเป็น
โอ้ <laughs> เสียงดีคัก <laughs> เมืองผู้บ่าวพ่อยทองตันทางไว้แล้วนั่น <laughs>
พลายดาวชุมพลค่ะ ลำดับถัดไปนะคะก็จะเป็นพลายโนราค่ะ ต่อด้วยพังชื่นใจค่ะ แล้วก็พังนาโนนะคะแล้วก็สุดท้ายพังเนเปียค่ะ วันนี้ก็จะมีช้างทั้งหมดสิบสี่เชือก
อ๋อนี่พายโจ้ข่อยละว่าแตะนิ่งหนองบ่แม่น
ครับ
นี่นะ
ครับก็
เออพายโจ้มันชื่อพายโจ้
ลำดับถัดไปนะครับก็จะเข้าสู่พิธีการนะครับแถ
อยู่ใกล้ๆพายพายโคกนี่ แล้วก็พาย
นี่น้องก็อยู่
ลงข่าวนะครับ
มิ่ง
โครงโครงการนั่นตัว
ก็จะ เรียนเชิญท่านผู้อำนวยการองค์การโฆษณาจังหวัดสุรินทร์นะครับ
เออ แล้วก็พายมิ่ง พังปีใหม่
สวัสดีค่ะแม่ปุ้ย
กล่าวพิธีเปิดนะครับ
<laughs> พายบอยตองพังอุ้ม
แล้วก็บอก
ปุ้ยสวัสดี
บุญ
ที่มาที่ไป
ค่ะ
พังอรไทย
ของกิจกรรมนะครับที่จะเกิดขึ้นในวันที่
สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ
สาวสวย
สิบสามมีนาคมนี้นะครับ ก็ขอเรียนเชิญครับ
อ่าป้าลูกสาวอุ่น
บ่
งามจัง โอ้ได้รับตำแหน่งแล้วนะคะ
สวัสดี
เราก็ต้องใส่นะคะ
นะครับ ผู้กับ
มงลงละเด้เนาะ
สถานีตำรวจภูธรชะอวม
อุ้ม
ลงแล้ว
หรือผู้แทนผู้แทนนะครับ
อุ้มมงลงแล้วนะ บุ้ยเบิ่งผู้บ่าวพ่อยท้องเพิ่นยืนขวางทาง
ผู้อำนวยการส่งเสริมสุขภาพราชการ
อยากจั
<laughs>
ผู้อำนวยการ
บสาว
เอออยากหยอกสาวบ่ได้หยอกสาวดนละเด
โรงเรียนช้างบุญ ผู้อำนวยการโรงเรียนยาง้ครามวิทยาคม
เนาะ
และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
ไปอยู่พุ่นบ่มีสาวให้หยอกติ
กับผมนายดีบุญปีชาพลผู้อำนวยการองค์การโฆษณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะครับ ในนามตัวแทนพนักงาน ลูกจ้างและควานช้าง รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทุกท่าน มาร่วมงานแถลงข่าวณโครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์ในวันนี้
ไม่อยากคิดสภาพว่าถอดเสื้อมาเป็น ไปคิดสภาพผมก็บอกว่า
โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์
ถอดเสื้อไหม
สังกัดองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย
ผู้ใดตัวใหญ่ก็เห็นหมดล่ะ
ในพระบรมราชูปถัมภ์
เพราะว่า ไม่แต่คุณแม่ก็ชินแล้วคุณแม่
ภายใต้กระทรวงทรัพยากรธรรม
บ้านเราก็ชินแล้วไงแต่ว่า
แต่แม่นพญาอ้วน
ชาติและสิ่ง
เออ
ไปถอดแฮงแต่โอ้ยคักเลย
แวดล้อม ได้ก่อตั้งขึ้นตามพระราชสวนี
ครับผม
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกยอดไลค์จ้าบ๊ายบา
ในการช่วยเหลือช้างเร่ร่อนในอดีตจนถึงปัจจุบัน
ย
โครงการคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบกำหนดให้เป็น วันช้างไทยเพื่อให้คนไทยสนใจช้างรักหวงแหนช้าง ให้ความสำคัญต่อการ